น้องขโมยเปล่า วันนี้คนเยอะกว่าเพราะเมื่อวานคนตก
ใช่วันนี้น่าเดิน
วันนี้เห็นไหม
ก็เดินดูสินค้ากันหน่อย ก็ย้ายมุมมา อันนี้
อันนี้เสื้อผ้า
ก๋วยเตี๋ยวนมจีน นะใครมาเนี่ย ใครนะลูกเพื่อนเลยเหรอ เพิ่งมา
เมื่อวานแบบอันนั้นมากเลยเนาะ อะไรก็หอมตำบักหุ่ง
เดี๋ยว อ่ะอย่า อ๋อไม่น่าจะซื้ออะไร วันนี้กินอีกไหม กินอีกไหมกินอีกไหม เรากินอีก
พ่อก็รับให้หน่อย อันนี้กับอันนี้อันไหนอร่อยคะ เอาหวานคนละครึ่ง พ่อจ่ายให้ไหมคะ
ได้ครับ
อะไรก็ช่าง โอ้พ่อหนูรู้สึกมันคึกคักกว่า
หืม ถือเดี๋ยววะ ตรงนี้แอดไปที่โล่งก่อน
คนกำลังเข้ามา
พี่เลงมาทำอะไร ไป
มันนานอยู่ลูก
เขาอยากดูเหรอ
ใครอยากดูเจ๊กกันแล้วมันนานอยู่ลูกสาม
อ๋อ เดินไปก่อนเดี๋ยวกลับมาพี่เขาก็เล่นแล้วลูกป่ะ เดินไปดูฝั่งโน้นก่อน
มันนานอยู่
กลับมาเขาเล่นพอดีไป
ลูกฉันอยากเบิ่งเจ๊ก ฉันอยากดู
อืม
สนับสนุนเพราะว่าอาชีพอะไรนะ อาชีพเราเคยเป็น
อะไร
มันมาคุณพ่อจ้า
ดีนะดีนะที่ลองท้องมาก่อนไม่งั้นก็จะ ซื้อได้หลายอย่างเลยนั่น ไป ไป ใครจะเป็นคนหยอด เอา
ไม่ผ่านหรอกค่ะด่านนี้
เหรอ
ใช่
เชิญค่ะเชิญค่ะ
เอาสีไหนคะ สีไหนจ้า อะไรคะ ใช่ค่ะ
อืม
อะไรนะคะ มันเยอะกว่านี้นะลูกนะ อดไปงานใหม่ได้แน่นอน
นั่งไหมลูก
เอาเดี๋ยวนะคะ
นั่นไงไม้ละ10 5 ไม้40
เดี๋ยวเราเอาไม้เดียวก่อนนะ
หนูตักเป็นไหมลูก
โอ้ยเดี๋ยวหนูก็
กระดาษมันขาดเร็วหนูต้องตักเร็วๆนะ ดูพี่เขาตักก่อนก็ได้ นี่แน่เราต้องตักเร็วๆนะมันขาดเร็ว จะตักฝั่งไหนดี
ฝั่งนู้นมีปลา
ฝั่งโน้นไหม หรือว่าตรงนี้ ถ้าโดนน้ำแล้วมันจะขาดไงลูก
จุ่มเลย
ค่อยๆไล่ทำเบาๆตื่นเต้นเลยเหรอ ทำเบาๆปึ๊บโอเค
นี่เป็นเล็กๆนะ
ให้แม่ เอากระบอกไปให้แม่นาใกล้ๆแม่นาลูก โจ เอาอีกไหม กินไหม อ๋อกินอันหนึ่ง เหรอ เบอร์หนึ่งได้ตุ๊กตาเหรอคะ
เอาหมีไหม
อะไรเล่นได้นะครับอะไรเล่นได้เลยครับดอกเดียวได้เลยนะครับ
มีรางวัลทุกลูกค่ะไม่ฟาวใบละ20 บาทนะ
ไม่เดียว
อยากจะประกาศข้างผู้ชายที่นี่ว่าทำไมพี่หล่อจังเลย พี่อย่าเพิ่งเหนื่อยเอาต่อก่อน ขออย่างไรเราต่อนะ แล้วนะ ขยับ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 เข้า
ขี่คนเดียวได้ใช่ไหมลูก จับดีๆนะนี่
เต้นสิลูก บ้านก็น่าลงหุ่นก็แข็งกลางเชื่องนังแมวน้อยก็ได้ให้เป็นเมืองไกลถูกกับเรา เปรียบจะที่เมื่อไรจะได้มาสู้แต่รักเขา แม่ตื่นตอนตีสี่แม่ เฮ้อเสียดายจัง ขอบคุณนะคะ เอานะหนูจะเว้นหน้าที่ร้องกันนะ ต้องเผชิญกับความเจ็บช้ำยังไม่เพียงหัวใจ กัดฟันยอมรับความจริงในสิ่งที่ต้องเป็นไป สุดท้าย ก็แค่ต้องหายใจไม่ต้องกัดฟันสู้ไปอย่างเดียวคุณแม่ร้องได้ไหมเพลงเนี้ย ความรักเคยดีต่อหัวใจ เคยนำทาง ช่วยกันนะคะ ต้องเผชิญกับความเจ็บช้ำยังไม่เพียงหัวใจ กัดฟันยอมรับความจริงในสิ่งที่ต้องเป็นไป สุดท้าย ก็แค่ต้องหายใจลุกไป
ให้ตัวเล็กด้วยลูก ตัวเล็กก็หิวนะ เอาให้ตัวเล็กด้วยลูก ตัวโตมันแย่งเหรอ เสียงดังไปหน่อย มา มีฟันไหม โอ้ย ระวังหน่อย จ้า ไปล้างมือมีน้ำสะอาดไหม นั่นแอลกอฮอล์อยู่ เอาไปเอาแอลกอฮอล์เทไปเทใส่
โอเคสาวนักเรียนซื้อบัตรกันแล้วสาวนักเรียน โอ้ยสาวๆด้านบนเสียงดีเหลือเกินเสียงดีเหลือเกิน โอเคด้านบนโค้งสุดท้ายโค้งสุดท้าย โอเคฮะสมาชิกใหม่แล้วนะมีบัตรมีตั๋วแล้วขึ้นมาเลยฮะสาวสวยจับจองที่นั่งเลยฮะ ซื้อบัตรเพิ่มเติมได้เลยสาวๆนะซื้อบัตรได้เลยฮะ มาแล้วสาวสวยนักเรียนซื้อบัตรขึ้นเรือไปขึ้นก่อนแล้ว
<laughs> ดีครับ
ดอกเดียวเลือกได้เลยครับดอกเดียวเลือกได้เลย นะครับคุณพี่มาได้นะครับวันนี้มาเข้าช่องตัวเลขนะครับคุณพี่เลือกของรางวัลได้เลยนะครับต่อเลยเดี๋ยวตรวจให้พร้อมกันเลยนะครับ วัดดวงวัดดวงจุดนี้ไม่ต้องใช้ฝีมือนะครับอายุดวงครับมาเลย เรียบร้อยหรือเปล่าเรียบร้อยหรือเปล่า อันนี้ได้เลข0นะครับแล้วก็เส้นดำนะแล้วก็เส้นดำโอ้ยนิดเดียวถ้าขยับไปนิดนึงนี่ได้99นะ99จะได้ตัวใหญ่
มา <laughs> เห็นน้องไหมฝั่งนั้น
แม่ขอตังค์หน่อยค่ะ
เพิ่งมาหรือมานานแล้ว เพิ่งมา โอ้ <laughs> ไปทางพุ่นคนกำลังหลายพอดี ไป่า
กลับบ้านได้ สาวเลย เป็นสาวสวยโอ้ยตาฟ้าแล้ว
<laughs>
ตอนนี้2 ทุ่มใช่ไหม
ใช่ อะไรนะ
เรามาไม่ถูกแถวนี้
อ๋อเอาใหม่
ตั้งอยู่กับมือพ่อไง
มันช่วงคนเยอะ ไป เดี๋ยวก็นั่นแหละ ออกข้างนอกไหม หรือแม่นายจะเดินล่องกลางเหมือนเดิม
เข้าในเหมือนเดิม
ข้างในเหมือนเดิม
เราชมวิวก่อน
อย่าลืมว่ารถเราอยู่ฝั่งโน้นนะไม่ใช่ฝั่งนี้นี่จะหลงทาง
หนูกินนะ นี่ไงแม่ อ๋อหนูยังไม่ได้อะไรนะ อ๋อนี่ไง เห็นไหมหนูมาพออยากดูงิ้ว
อยากดูงิ้วเล่นพอดีลูกไปพ่ออยากดูแล้ว หนูดูไหมหนูไหม
หนูไม่อยากดูงิ้ว
อ๋อไม่อยากดูงิ้วอ๋อนึกว่าจะดูด้วยกัน
อ๋อหนูอยากดู
ตกลงเลย อยากดูแล้วอยากดูแล้ว พอดีเลยนะ นั่งกินขนมไปด้วยลูก มีเก้าอี้ไหม มันจะไม่มีนะ ไม่มี ไม่หิวแล้ว อืม ไม่เอาหรอก อะไรนะ กำลังหมุนเหรอ โอเค เนี่ย ดูไหม
มันกวนมันกวน
เป็นหินทรายเขาไว้ ต้ม มันจะได้ร้อนไง หนูไม่รู้เหรอ ถ้ามันร้อนมันจะ โอเคเนาะเดี๋ยวพ่อเปิด ใช่ ถูกใช่ค่ะ ละเอียดด้วย แล้วเม็ดมันก็จะได้ เขาเรียกว่ามันลื่นไงลูก จะได้สวยๆใช่ ก็ซื้อเลยครับ
เช็คเช็คทดสอบ สวัสดีครับผมสวัสดี สวัสดีพ่อค้าแม่ขาย สำหรับคนมักม่วนในมื้อนี้ครับผมอดใจรอสักครู่หนึ่งนะครับผม
อ่ะ เดี๋ยวพ่อถือช่วยไปนาให้แม่นาอุ้ม
พ่อถนัดแขนไหม
พ่อไม่ถนัดแขนค่ะ มา
ถือช่วยไหมล่ะ
ไม่มันใกล้จะถึงรถแล้ว
แต่พ่อดูรถสิยังไม่ยัง เงียบเหมือนเดิม ก็หมายถึงว่า อ๋อมันก็น่าจะคนเยอะเหมือนเดิมอยู่เพราะว่า2 ทุ่มฝนมันก็หยุดตกแล้วไหม
ใช่ ถูก
เมื่อคืน แต่ว่ามันก็เป็นจืดๆเนาะ
อ่ะแล้วซื้ออะไรทำไมหนักไม่หนัก
เรารับ
ฮะเกาลัดอ๋อ
พี่คิดดูหนูทั้งอุ้มลูกทั้งถือ
เออ เคหนักอยู่ไหมนะ อ่ะเพื่อนดาว ดึง ก็โอเคอยู่ สนุกดีอยู่ อ่ะเขามี
คนมีอย่างนี้เนาะชื่นใจเนาะ
ใช่
อ๋อมันอุ้ย เวลาเดินนะบอกแล้วว่าอย่าไปเดินเกินกว่า
ไม่ มันเป็นหลุมไงคะ ไป จอดอ๋อจอดปิดซอย
เข้าซอยบ้านไม่ได้
รถจอดปิดซอยลูกต้องระวัง คนทางไกลจอด ไม่รู้ มองอยู่เมื่อกี้นี้ อืม อ่ะ เออ ระวังกระบองเพชรด้วย
ที่ไหน
โอเค ว้าวทำไมมองเห็นล่ะลูกต้นกระบองเพชรมันเล็กมากเลยนะ โอเค เหรอ
ระวังพี่แหลมมาก
กระบองเพชรแหลมมากเลยเหรอ
แม่ถือคู่หนูแล้วพ่อถือ